สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูจุดซื้อรถจักรยานยนต์ใน Mad City Chapter 2 กันตัวรถจักรยานยนต์ Mad City นะฮะเราสามารถซื้อได้ในมีว่า4คันด้วยกันนะครับเราก็จะเริ่มจากคันแรกก่อนซึ่งเป็นราคาถูกที่สุดแล้วก็ไปคันที่แพงที่สุดนะครับคันแรกก็คือ Dirt Bike นะครับหรือรถจักรยานยนต์วิบากนั่นเองโดยเจ้ารถจักรยานยนต์วิบากคันนี้นะฮะจะขายอยู่ราคาที่ 25,000 ดอลลาร์นะครับซึ่งเรานะฮะสามารถหารถจักรยานยนต์คันนี้ได้นะฮะจากจุดตั้งแคมป์ของ Mad City นะฮะโดยถนนเส้นทางหลักนะฮะเราจะไปได้มี 2 ที่ด้วยกันคือจุดแรกคือวงเวียนของสถานีตำรวจครับจุดที่2คือจุดสะพานยกได้นะฮะข้างสนามบิน โดยเส้นทางในการเลื่อนนะฮะจะเป็นเส้นทางสะพานข้ามข้างสนามบินนั่นเองนะครับเราสามารถขับทางตรงไปเลยนะตามทางไปเรื่อยๆจากนั้นนะครับเราก็จะเจออุโมงค์ด้านหน้าครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลย นะขวามือก็จะเป็นเต็นท์นะสำหรับจุดตั้งแคมป์ของ Mad City แล้วนะฮะเราก็เจอรถมอเตอร์ไซค์วิบากด้านหน้าแล้วนะครับในราคา 25,000 ดอลลาร์นะครับ ส่วนรถอันดับต่อไปนะฮะคือชื่อว่า Cruiser นะครับรถ Cruiser คันนี้นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขายในสถานีตำรวจนะฮะซึ่งอยู่ในลานจอดรถของรถตำรวจนะครับซึ่งเราสามารถเข้าได้เนี่ยแต่ต้องมีคีย์การ์ดหรือเป็นตำรวจเท่านั้นนะฮะถึงประตูมันจะเปิดให้เราตัวรถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะฮะขายในราคา 50,000 ดอลลาร์ครับ ส่วนรถจักรยานยนต์อันต่อไปนะมีชื่อว่า Light Bike นะครับเจ้า Light Bike คันนี้นะฮะแรงบันดาลใจจากรถจักรยานยนต์ Light Cycle นะฮะจากภาพยนตร์เรื่อง Tron Legacy นั่นเองครับโดยเจ้ารถ Light Bike คันนี้นะฮะจะขายในราคาที่ 3.5 ล้านดอลลาร์หรือราคา 3,500,000 ดอลลาร์นั่นเองครับโดยเจ้ารถ Light Bike คันนี้นะฮะตั้งอยู่ที่อุโมงค์ใต้ดินของ Military Base นะฮะหรือว่าฐานทัพทหารนั่นเองโดยเส้นทางการไปนะฮะจะมี 2 เส้นทางด้วยกันนะเช่นเดียวกับของ Dirt Bike นะฮะหรือรถจักรยานยนต์วิบากนั่นเองนะครับซึ่งการทางครั้งนี้นะฮะการจะเลือกใช้อีกเส้นทางหนึ่งนะฮะก็คือจุดวงเวียนข้างสถานีตำรวจนั่นเองนะครับขับตรงไปตามทางได้เลยนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับไปตามทางเหมือนเดิมนะฮะไปที่จุดตั้งแคมป์นะฮะเหมือนที่เราไปตามหารถจักรยานยนต์วิบากเลย จากนั้นนะครับให้เลี้ยวขวานะครับผ่านจุดตั้งแคมป์นะฮะแล้วก็เลี้ยวโค้งขึ้นบนเขาเพื่อไป Military Base นะครับหรือฐานทัพทหารนั่นเอง เราเข้าไปแล้วนะครับแล้วเราตรงไปนะครับ จากนั้นนะครับไปเลี้ยวไปทางซ้ายนิดนึงนะครับเราก็เจออุโมงค์ที่รถ Light Bike ซ่อนอยู่ด้านล่างแล้วนั่นเอง เรียบร้อยนะฮะนี่เราก็เจอรถ Light Bike เรียบร้อยและลำดับต่อไปนะฮะเราก็จะดูรถที่แพงที่สุดนะฮะของ Mad City ในหมู่ของจักรยานยนต์ครับซึ่งรถจักรยานยนต์เราพูดถึงไปแพงที่สุดนั่นคือ Hyper Glider เองนะครับตัวเจ้าตัว Hyper Glider ตัวนี้นะฮะส่วนราคาอยู่ที่ 5.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือ 5,500,000 ดอลลาร์นั่นเอง โดยเจ้า Hyper Glider ตัวนี้นะครับจะตั้งขายอยู่ที่ศูนย์บัญชาการของไวร้ายนะฮะหรือ Villains Base นั่นเองนะครับโดยการทางจะค่อนข้างลำบากไซส์หนึ่งนะครับนั้นการทางที่เร็วที่สุดก็คือจะต้องเริ่มต้นที่วงเวียนข้างสถานีตำรวจนะครับขับตรงขึ้นมาและเลี้ยวขวาจากนั้นครับตรงไปเข้าอุโมงค์นะครับ จากนั้นครับเราเลี้ยวทางด้านขวามือครับเป็นถนนลูกรังนะครับเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็เจอ Hyper Glider แล้วผมลืมบอกไปนะครับ เจ้าน้องรถ Hyper Glider ตัวนี้นะครับนางมีอาวุธติดด้วยนะครับ และสามารถขี่กลางอากาศให้ด้วย ถ้าสนใจก็ลองซื้อเลยนะครับ ในราคา 5.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วผมก็ต้องขอบายนะฮะ ราคาน้องค่าจะแรงเกินไปนะฮะ ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ